สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็วันที่ 21 วันพุธนะครับ ก็มาให้ดูปืนยกยิงนะครับ ชุดนี้เป็น ยกยิงรุ่นมินินะครับ ราคาโปรโมชั่นจะอยู่ที่ 2,200 นะครับ ราคานี้จัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทาง ชุดนี้ผมลงให้ดู วันอาทิตย์วันที่ 18 นะครับ ที่ผมลงรีวิวเป็นราคาปืนชุดโปร 2,200 นะครับ นี่ลูกค้าก็สั่งมานะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 15-16 กระบอกนะครับ ที่จัดส่งให้วันนี้นะครับ ก็มีจองคิวน่าจะส่งให้วันศุกร์อีกประมาณ ตอนนี้ มีอยู่อีกประมาณ 7-8 กระบอกนะครับ ก็ยังรับออเดอร์เรื่อยๆนะครับ ราคา 2,200 นะครับ เพราะว่าชุดนี้ผมมีอยู่ประมาณ 60 กระบอกนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณสัก 40 กระบอกนะครับ ตอนนี้ ราคา 2,200 ราคานี้ผมจัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ มีอุปกรณ์ให้พร้อมยิงนะครับ แถมลูกดอกให้อีก 2 ลูก ราคา 2,200 นี้จะเป็นปีก roller ล้อฝังลูกปืนนะครับ ราง ความยาวผมทำสเปคเดียวนะครับ 1.20 เมตรนะครับ ระยะชักก็จะมี 70 กับ 75 นะครับ ความยาวของปีกนี้เลือกได้เลยนะครับ 40 45 50 นะครับ ต้องการเท่าไหร่สั่งมาได้ นี่นะครับ เป็นไม้ประดู่นะครับ ก็มีไม้สักอยู่ 3 กระบอกนะครับ นี่นะครับ รางชุดนี้จะมีอยู่ 4 แบบนะครับ ก็จะมีรางสเปคเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ 10 ขนาด 19 คูณ 21 มิล นะครับ เจาะลดน้ำหนักให้นะครับ ตัวนี้ปีกเดี๋ยวใส่ ล้อ roller ให้นะครับ แล้วก็รางร่อง dot นะครับ ตัวนี้ขนาด 22 คูณ 25 มิลนะครับ รางร่อง dot จะใส่ ร่องตรงนี้จะใส่ dot ได้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นร่องยาวเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ สองข้างนี้ ราคาอยู่ที่ 2,200 นะครับ แล้วอีก 2 แบบก็จะเป็นรางปืนศูนย์แล้วก็รางสเปคขอบกระจก ตัวนี้รางสเปคขอบกระจกนะครับ ขนาด 16 คูณ 25 มิลนะครับ เจาะลดน้ำหนักให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ รางปืนศูนย์ ขนาด 16 คูณ 25 มิลเช่นกันนะครับ นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ชุดนี้ผมจะมีอยู่ 60 กระบอก หมดชุดนี้ก็ไม่มีของนะครับ เพราะว่าชุดนี้ผมทำเป็น โปรโมชั่น ช่วงสิ้นปีนะครับ คืนกำไรให้ลูกค้านะครับ ราคา 2,200 นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร 0955026338 0929462599 นะครับ ID Line @929wgrrm นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ เพจปืนยิงปลาเวียงโกไสนะครับ สนใจก็ทักเข้ามา หรือโทรเข้ามาโดยตรงเลยก็ได้นะครับ โทรเข้ามาตามเบอร์โทรผมเลย หมดชุดนี้ ก็คือหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ ช่วงสิ้นปีนี้ครับ วันนี้วันพุธแล้วก็จัดส่งอีกรอบจะเป็นวันศุกร์นะครับ ถ้าสั่งวันนี้ส่งให้วันศุกร์นะครับ ถ้าสั่งวันพรุ่งนี้วันพฤหัสน่าจะเป็นส่งอีกทีน่าจะเป็นวันจันทร์นะครับ ชุดนี้ผมมีพานท้ายเตรียมพร้อมไว้ ทั้งหมดแล้วนะครับยังไม่ได้ประกอบ รางก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็รอใส่ไกใส่ปีกแล้วก็ประกอบแค่นี้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลย ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเฉพาะชุดรางถ้าเป็นปีกโรลเลอร์ผมจะขายอยู่ที่ 1,800 ค่าส่งแบบโอน100ค่าส่งปลายทาง200ค่าปลายทางก็เป็น 2,000 แต่ตัวนี้เพิ่มท้ายขึ้นมาอีก200นะครับ ก็เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ พานท้ายตัวนี้ก็ยาวอยู่ประมาณ40เซนนะครับนี่นะครับ รุ่นมินินะครับ เบาพกพาง่ายนะครับ นี่นะครับ มีอุปกรณ์ให้พร้อมยิงนะครับ <coughs> สนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูช่องทางการติดต่ออีกทีนะครับตามนี้นะครับ เบอร์โทร ID Line นะครับ Facebook ผมชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ รีบสั่งจองเข้ามาเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับสวัสดีครับ